สวัสดีเจ้า วันนี้แม่จะทำขนมวุ้นนะเจ้า พรุ่งนี้วันพระเนาะ มาดูวิธีทำต่างๆ ของแม่เลยนะเจ้า ส่วนผสมก็จะมีแป้งข้าวเจ้านะเจ้า อันนี้เป๋นสูตรของคุณแม่เนอะ แล้วก็ผงวุ้นนะเจ้า หนึ่งซองต่อหนึ่งถาดนะเจ้า แล้วก็กะทินะเจ้า ยี่ห้ออะหยังก็ได้นะเจ้า แล้วเกลือป่นนะเจ้า น้ำตาลทรายเนาะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะเจ้า เอาน้ำมาตวงน้ำใส่ไปเลยนะเจ้า 2 ลิตรนะเจ้า น้ำเปล่า 2 ลิตร ต่อผงวุ้นหนึ่งซองนะเจ้า ลิตรที่สามคือเป๋นกะทินะเจ้า กะทิสามกระป๋องจะอยู่ที่ 1 ลิตรพอดีนะเจ้า น้ำตาลทราย 1 กิโลเนาะ เกลือป่น 1 ช้อนชานะเจ้า ใผมักหวานก็ใส่เพิ่มก็ได้นะเจ้า น้ำตาลเนาะ ส่วนไอ้แป้งข้าวเจ้า ไอ้กะเอานะเจ้า ประมาณ 2 ขีดนะ หรือ 2 กรัมนี่เองนะเจ้า ถามแม่แล้วว่าใส่เพื่ออะไร แม่บอกว่าวุ้นจะได้ข้นนะเจ้า ใส่กะทิลงไปนะเจ้า สามกระป๋องใส่ไปเลยนะเจ้า จะประมาณ 1 ลิตรพอดีเนาะ สูตรของแม่นี่จะคนก่อนนะ คนทุกอย่างหื้อละลายก่อน แล้วค่อยไปตั้งไฟนะเจ้า คนผงวุ้น คนแป้งข้าวเจ้า คนน้ำตาลนะเจ้า คนให้ละลายเสร็จเรียบร้อย ค่อยไปตั้งไฟนะเจ้า พอตั้งไฟนี่ก็กวนอยู่อย่างนั้นแหละเจ้า ประมาณครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะเจ้า ต้องกวนตลอดนะเจ้า ถ้าบ่กวนตลอด ผงวุ้นจะติดไอ้หม้อนะเจ้า ติดก้นหม้อ จะทำให้ขนมมันไหม้ มีกลิ่นไหม้เนาะ มันจะไม่อร่อยนะเจ้า กวนแบบเนี้ยจ๋นน้ำไอ้งวดพอสมควรนะเจ้า ถ้ากวนไปเรื่อยๆ นะเจ้า พอใก้สุกดีแล้วก็มันจะมีความเข้มข้นนะเจ้า ผงวุ้นข้าวแป้งก็จะมีความเข้มข้น มีความหนืดเล็กน้อยนะเจ้า เตรียมภาชนะนะเจ้า ถาดหนึ่งใบเนาะ เทน้ำวุ้นไอ้ใส่ลงไปเลยนะเจ้า ก็จะเต็มถาดพอดี อาจจะเหลือนิดหน่อยนะเจ้า ผงวุ้นหนึ่งซองได้หนึ่งถาดนะเจ้า อันนี้ก็รอวุ้นเซ็ตตั๋วหนึ่งคืนนะเจ้า วันพรุ่งเมื่อเจ๊ามาผ่อกั๋นเลยเนาะ อันนี้ก็ผงวุ้นของแม่นะเจ้า ขนมวุ้นของแม่ บ่ใจ้ผงวุ้นเนาะ อ้าว แข็งนะเจ้า เซ็ตตั๋วอย่างดี ไม่แฉะ ไม่มีน้ำนะเจ้า สูตรของแม่เนาะ เอามาหั่นเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นนะเจ้า ใผมักชิ้นใหญ่ก็ชิ้นใหญ่ ใผมักชิ้นน้อยก็ชิ้นน้อยเนาะ ขนมวุ้นง่ายๆ นะเจ้า ถ้าใผชอบเป๋นชั้นก็ต้องรอวุ้นเซ็ตตั๋ว แล้วก็เทชั้นที่สอง ที่สาม ที่สี่อี้นะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ขนมหัววุ้น